ต๊อบจ๊อบดม
โหเนี่ยนัดไว้แล้วครับที่ SIBA
นี่คือถึงเวลาที่เรา
ถึงแล้วน้องน้ำตาลไงไอ้น้องเม่นน้องเม่น
แล้วเจออย่าง
อ๋อนี่ไงเจอละ
อ๋อ
โหเนี่ยเจอละนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือน้องเม่นใช่ไหมครับกับน้องน้ำตาล
ถูกต้อง
สาวสวยคนหล่อ
เป็นไงมาไง
เดินมา
ไหมคะ
เดินมาครับ
เดินมาเข้าซอยมา
เข้าซอยมาครับ
หลงกันละงม
ยากไหมคะ
มายากพอสมควรครับแต่ว่า
แต่ก็คุ้มค่า
น้ำตาลจะพาไปเยี่ยมชมวิทยาลัยของเรานะคะ
โอเคไปกันครับไปครับ โอ้ ใหญ่นะเนี่ยที่นี่เนี่ย
ดีค่ะ
อ้าว
ที่นี่มีคนจีนด้วยครับ
มีค่ะพอดีวิทยาลัยของเรานะคะมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศจีนค่ะ
โอ้
สุดยอดมากเลย
วายนี่
ฮะ
วายนี่
แปลว่าอะไร
ฉันรักเธอ I love you บ้าบอจริง
เจนเจนเจน
เจเจ
โอ้โห ที่นี่นี่มีกี่สาขาครับเนี่ย
เก้าสาขา
เก้าสาขาเลยเฮ้ยเดี๋ยว น้องผมหายไปไหนเนี่ย ผมเบียม ผมเบียม ผมเบียมไปไหนวะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตามน้องแป๊บหนึ่งนะฮะ ไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนมาหาตั้งนานจะเอามือจะให้เอามือไปหาหน้าหรือเอาหน้ามาหามือ
รอแป๊บนึง
ถามก่อนถามถามก่อน จะเอามือให้มือ
ค่อยไปเคลียร์ข้างนอกพี่
หาตั้งนานลุกมาเลย
ได้ได้
ขอโทษแทนน้องผมนะครับสมองของเขาไม่ค่อยดี I'm sorry I'm sorry I'm sorry ทำไม่ดีต้องสุภาพบุรุษสิครับขอโทษจริงนะครับเดี๋ยวจะให้แม่มาขอ ไปแล้ว หายไปตั้งนาน โอ้โหตึกนี้ใหญ่จริง
ๆทั้งใหญ่ทั้งสูง
นะฮะอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่นี่บ้างพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เริ่มที่ไหนดี
เริ่มตึกห้า
ตึกเนี้ยที่เราจะขึ้นบันไดไปนะ
ใช่ค่ะ
ไปกันครับ
การโรงแรม
การโรงแรม
Go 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 go.
เรามาทำความรู้จักสถานที่ต่างๆในวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์หรือว่า SIBA กันก่อนดีกว่าครับ ที่นี่โรงอาหารน้องๆที่นี่เรียกกันว่าแคนทีน สำหรับสาขาการโรงแรมเรามีห้อง SIBA Cocktail Room สำหรับน้องๆที่คอยฝึกทักษะการผสมเครื่องดื่ม Hotel Mock-up Room ที่จำลองโรงแรมไว้ให้น้องๆได้ปฏิบัติงานจริงกันด้วยครับ ห้องเรียนที่เย็นสบายคณาจารย์ที่คอยดูแลและเอาใจใส่ ห้องพยาบาลที่คอยดูแลน้องๆเวลาเจ็บป่วย SIBA ซีริบัมที่เน้นเรื่องงานกราฟิกสำหรับน้องๆที่เรียนสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกอาร์ต และ SIBA เอ็กซ์เพรสสำหรับน้องๆที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วยครับ
อ้าวก็แต่งตัวอะไรกันเนี่ยเฮ้ย อะไรของมันเนี่ย ทำไมเขาทำไมเขาใส่ชุดไพรเวทมาครับเนี่ย
ทางก็ใหญ่นะ
ทุกวันพฤหัสของวิทยาลัยนะคะ จะมีการใส่ชุด private day
ใช่
อ๋อ private day
แล้วลูกโป่งนี่ต้องเป่าทุกวันพฤหัสด้วยเหรอหรือหรือยังไง
ไม่ให้ครับวันนี้มีกิจกรรมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
จริงๆครับเขาสนุกสนานกันในวันพฤหัส private day คือใส่ชุดอ่าลำลอง
ลำลองใช่
ใช่สุภาพเรียบร้อยใช่ครับ
ต้องเรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อ
แต่ต้องอยู่ในกฎระเบียบของวิทยาลัยนะคะ
สุดยอด ไปลุยกันต่อกัน
ไปต่อไปต่อ
เออมี private day ด้วยเยี่ยมจริงๆโอ้ฮะจบไปแล้วกับการทัวร์โรงเรียนสุดยอดมากๆไม่ว่าจะเป็นอ่าโรงแรมจำลองนะฮะบาร์จำลอง
ใช่ อันนี้ผมประทับใจที่สุดเลย โรงแรมโรงแรมโกเมนห้องโกเมนนะสีแดง
เออนะสุดยอดมากๆเลย
สุดยอด
นะฮะต้องให้แนะนำตัวกันอีกสักรอบนะฮะ
ครับ
ชื่ออะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกษรินกลิ่นหอมนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำตาลค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ปวสปีที่หนึ่งทับสองแผนกการตลาดนะคะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานนักศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นมิส SIBA ด้วยค่ะ
อ๋อ
และอีกคนนะครับผม
สวัสดีครับผมนายณัฐพลแอนโกนะครับเรียนอยู่สาขา
ครับ
การท่องเที่ยวนะครับปวสปีหนึ่งทับหนึ่งครับ
แน่นอนครับหล่อสวยอย่างนี้ครับความสามารถมันต้องตามมาแน่นอนครับเอาน้องเม่นก่อนครับความสามารถครับ
ความสามารถ ครับ
ความสามารถนะครับเมื่อปีนี้ครับผมได้เป็นตัวตัวแทนเชียร์
นี่เลย ชีลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์ครับ
นำเชียร์เป็นเป็นอะไรฮะฝ่ายฝ่ายอย่างนี้เหรอที่
แบบ
ค่อยหลัง
ใช่ใช่ครับใช่
เอออะไรงั้นน่ะอย่างนั้นน่ะรีพร้อมโอ้โหสุดยอดนะ
อ๋อ ใช่เออพร้อม
เขาต้องความจำดีมีอะไรอีกไหมฮะ
ใช่
ก็มี ไปแข่งครับ
แข่งอะไรครับ
แข่งอะไรแข่งอะไร
จัดจัดจัดพานครับทำพิธีไหว้ครู
จัดปาน
จัดด้วยเหรอจัดจัดจัดเป็นด้วยเหรอ
ใช่ จัดเป็นครับ
ความสวยงามไงจัดแล้วแบบโอ้
เป็นมี
เป็นทีมครับเป็น
รายละเอียด
มีพานอะไรพานธูปเทียนแล้วพานดอกไม้หรอ
ทีม ใช่ครับ
เอออะไรแบบนั้นเลยแล้วน้องน้ำตาลครับความสามารถมีอะไรบ้างครับผม
ค่ะอย่างล่าสุดเลยนะคะ น้ำตาลก็ได้ไปแข่งขันทักษะภายในนะคะ เป็นเชิงวิเคราะห์การตลาดนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งล่าสุดเลย คือประธานนักศึกษานะคะ คะแนนเสียงก็ พันสองร้อย กว่าคะแนนเสียง
อือหื
อ๋อ
อถือว่าล้นหลามเลยนะฮะทั้งน่ารักทั้งสวยทั้งหล่อและมีความสามารถสุดยอดมากๆเลยนะฮะแน่นอนนะครับคนเก่งอย่างนี้เป็นตัวแทนโรงเรียนบ่อยๆอย่างนี้ครับเขาต้องมีอะไรที่มันปลูกฝังแล้วแบบ
ครับ ใช่
มี
โดนๆเกี่ยวกับโรงเรียนประทับใจอ่ะ
เออใช่มีความประทับใจ
ที่จะพูดออกมาฮะ
ค่ะสำหรับน้ำตาลนะคะ
ครับผม
น้ำตาลประทับใจในเครื่องแบบของวิทยาลัยนะคะ
อ่า
น้ำตาลรู้สึกว่าเครื่องแบบชุดนักศึกษาของวิทยาลัยนะคะ เป็นเครื่องแบบที่รู้สึกใส่แล้วทรงเกียรติมากค่ะรู้สึกเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง
อือฮึ
เพราะวิทยาลัยของเรานะคะ เป็นวิทยาลัยในพระอุปถัมภ์ในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าพัชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดีค่ะ
สุดยอดมาก
แล้ว
ประทับใจแผน
น้องเม่นนะ
น้องเม่นมีอะไรเอ่ย
ก็รู้สึกประทับใจตอนที่ผมเข้ามาเรียนเนี่ยครับ
ครับ
ที่นี่อะครับ อบอุ่นครับ
อบอุ่นคืออะไรแดดร้อน
ใช่อบอุ่นก็คือแบบว่า ประทับใจแบบว่าที่นี่เป็นเหมือนพี่เป็นที่นี่อะครับเป็นเหมือนแบบว่าครอบครัวใช่
ครอบครัว
ครอบครัว
เป็น
เออ
my family
ครอบครัว ใช่
เออ
โอ้ คืออ๋อที่พูดถึงครอบครัวนี่ต้องทุกคนเป็นพี่น้องกันหมด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
พูดจาพาทีกัน
คือไปไหนมาไหนทักกันตลอดเวลา
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
ออกหากินร่าเริงแจ่มใส และสุดท้ายฮะต้อง แชร์หน่อยครับแชร์ว่าเราเนี่ยฮะมาเรียนที่นี่ครับเชิญชวนน้องๆมาเมื่อเราได้รับสิ่งดีแล้วเราก็ต้องบอกต่อนะบอกต่อเลยครับ
ใช่ ใช่ อืม ใช่มสามมหกเลยเขาคิดไม่ออกว่าเฮ้ยเรียนที่ไหนดีเนี่ยให้น้องตาลเชิญชวนน้องเม่นนะ
สำหรับน้องๆนะคะที่กำลังจบการศึกษานะคะทั้งมต้นและมปลายนะคะที่วิทยาลัยของเรานะคะได้เปิดโอกาสหลากหลายวิชาชีพเลยนะคะให้น้องๆได้เลือกเรียนกันนะคะวิทยาลัยของเรานะคะเปิดทั้งเก้าสาขาวิชาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่วิทยาลัยของเรานะคะไม่ได้แค่สอนภายในห้องเรียนอย่างเดียวนะคะแต่ยังลงสนามประกอบการจริง จริงๆเลยแล้วก็ได้รายได้ในระหว่างเรียนด้วยนะคะ
ได้ด้วยเหรอ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ทำงานไปด้วยใช่ค่ะ
จะอาเซียนแล้วไง
ใช่ต้อง
ต้องรีบหาเงินนะตั้งแต่เด็กแต่เด็กนะอ่าหลังจากที่น้องน้ำตาลได้ฝากไปแล้วครับตาสุดหล่อของเรานะฮะเป็นไงบ้างครับ
ต้องรีบหาเงินแล้วฮะ จัดไปเลยครับผม
ครับตอนที่ผมจบม หก อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ผมลองยื่นคะแนนนะครับยื่นคะแนนแล้วก็ แบบคะแนนถึงพอดีอะครับที่ติดคณะมหาลัยแห่งหนึ่งครับ
ครับ
ใช่
แล้ว
แล้วผมก็ได้แบบว่าคะแนนถึงนะครับเรียนสามารถเป็นนักศึกษาของมหาลัยนั้นได้
เอาแล้วทำไมไม่ไปเป็นอ่ะ
แล้วทำไมทำไมไม่ไปอ่ะ
ผมคิดว่าผมไม่ชอบอะครับผม ผมไม่ชอบมันไม่ตอบโจทย์สำหรับตัวผมเองว่าผมชอบ
อ่า
ไม่โดนไม่
ด้านไหนอะครับ
เราไปลงเราไปลงอะไรนะเราเราไปลงอะไรวะ
โดนมันไม่โดน
ผมไปลงค้ากรรมไว้ครับ
ลงอากรรม
ใช่
อ๋อก็เลยไม่ชอบก็เลยมาที่นี่นะฮะที่นี่เรียน
ไม่ชอบ
การท่องเที่ยวครับ
การท่องเที่ยว ดียังไง
ที่นี่นะครับ
เชิญชวนเข้าไป
ก็ที่นี่การท่องเที่ยวที่ผมเรียนเนี่ยครับ
ครับ
อืม
มีการจัดทำทัวร์
อ่า
ภายในประเทศ
อ่า
ครับแล้วก็ถ้าปีห้าแล้วอาจจะมีการจัดทำภายในแบบต่างประเทศด้วยครับ
โอ้มีต่างประเทศด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ความเด่นเขาเยอะนะฮะทั้งการโรงแรมเอ่ยเนี่ยกราฟิกก็ดีนะฮะถ้าใครเนี่ยผมเสริมเลยเนี่ยน้อยพวกผมเสริมเลยนะฮะใครที่ชอบกราฟิกนะฮะชอบการโรงแรมที่นี่เขามีโรงแรมจำลอง
เออ กราฟิกนี่ก็เจ๋ง เออเหรอ ครับ ใช่
สวยงามเหมือนจริง
แล้วก็กราฟิกนี่เด่นมากๆสุดยอดมากๆเลยครับ
ใช่ สาขานี้คือเป็น
ครับ
โปรแกรมที่มืออาชีพเขาใช้กัน
ใช่ครับแกมไรโนไรโน
แน่นอนปวส นะฮะใครชอบที่นี่นะครับพวกผมได้ออกมาบอกแล้วว่ามันดียังไง
ไม่ต้องไปศึกษาอะไรคือเราบอกกันหมดแล้ว
นะบอก
มีรูปมีอะไรหมดแล้วอ่า
แน่นอนครับถ้าถึงเวลาปุ๊บมาสมัครเลยนะที่
ใช่
SIBA นะและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณน้องน้ำตาลและน้องเม่น
น้องน้ำตาลนะฮะแล้วก็น้องเม่นนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยครับ SIBA
SIBA ประชากรคุณภาพ เฮ้
ต๊อบจ๊อบดม